ไก่ทอดสมุนไพรนรก เผ็ดร้อนเค็มตามแบบฉบับ สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่บ้านต้นไม้เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำไก่ทอดสมุนไพรนรกนะครับ มาแล้วครับ เจ้าปีศาจนะครับ เรียบร้อยนะครับได้จะจบชีวิตลงไปแล้ว เจ้าปีศาจแห่งซุ้มสอกิติรัตน์นะครับ เราจะทำ เป็นไก่ ทอดสมุนไพรนรก วัตถุดิบของเรามีตะไคร้ ใบมะกรูด พริก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับขั้นแรกเราชำแหละไก่ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับเอาโอเคนะครับเราจะสับไก่เรียบร้อยนะครับเราจะมาหมักโอเคครับใส่เกลือก่อนครับขั้นแรก ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งซองพอชูรสอย่าให้เกินครึ่งซอง
ครึ่งซอง
เป็นไงขาวจุนพูน มา
โอ้
น้ำปลาครับขวดหนึ่งอย่าให้เกินครึ่งขวดนะครับ หมดขวดเลย ผ่านพริกปาปริก้านะครับทอดไก่นรกนะครับ
กูดูแล้วน่าจะเป็นพริกป่นข้าวคั่วด้วยเหรอ
สายคั่ว ครับ chili tiger นะครับ
เปเปอร์ ที่จริงหุ่นเอาแบบโอ้ย
พอ ทำเข้าไปครับ
อุ้ยลืมถุง
อร่อยมาก <laughs> ยัง
โอ้กินน้ำปลา
ไม่ได้
หอมกินข้าวคั่ว
คั่วคั่วคั่วโอลัวโอลัวห้ำคือคั่วห้ำแขนโอลัว อย่างวะ มุกหางซีเรีย โอลัวลัวลัว
โอรัวโอรัวโอรัวห้ำแล้วโอรัว
โอลัวลัวโอลัวห้ำแล้วโอลัวห้ำถือคั่ว
ห้ำถือกับครัวห้ำเขียดอันตัน
ห้ำแขนมันตันเอาเราจะหมักไว้ประมาณครึ่งปีนะครับ
โอ้นานไป
เอาครึ่งชั่วโมงพอนะครับหมักประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เราจะเตรียมในส่วนของ
การทอด
สมุนไพรนะครับมาเตรียมเครื่องทอดนะครับไฟสวรรค์เราไว้ก่อนนะครับตะไคร้นะครับหั่นพอหยาบๆนะครับเราจะไปตำอีกนะครับ หั่นพอหยาบๆนะครับ ประมาณ1 นิ้ว
หนึ่งนิ้ว
1 นิ้วนะครับใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดประมาณครึ่งต้นสับรวม นะครับ เพราะเราจะไปโขกอยู่นะครับ กระเด็นไม่เป็นไรนะครับ พอครับ เอาพริกครับพริกนี่เกิดจากเชื้อรานะครับ อย่าพูดเล่นนะครับแต่มันก็เรื่องจริงแหละครับ
พี่เคียลา โอ้ยมันบอกเป็นนรกแล้วพี่ตรงนี้ไปละ
โอเค ทุกอย่าง ศูนย์รวม ไม่ได้ตำครับ
ไม่ได้ตำครับ
เอาไว้เจียวก่อนน้ำมันแล้วก็ไม่ได้ตำนะครับสูตรนี้ไม่ได้ตำนะครับ
แล้วคุณเอาใส่โคกทำไมครับ
เอาใส่ไว้ให้คนถาม <laughs> หลังจากเครื่องที่เราเตรียมมาแล้วนะครับ เตรียมมาเรียบร้อยนะครับเป็นสับหยาบๆนะครับได้มาประมาณนี้นะครับ สับหยาบๆนะครับนี่เป็นเครื่องนะครับมี3อย่างใบมะกรูดพริกตะไคร้แค่นั้นนะครับโอเคนะครับกระทะเราเตรียมมาแล้วครับผู้ช่วยเชฟเราเตรียมมาแล้ว โอเคนะครับ น้ำมัน1 ขวดนะครับ
เทียบ
แววแวว แวววาวพาวแวววาว
เพื่อ
คิดอะไรไม่ออก โอ้ยลูกน้องมาเลย ลูกน้องมาเลยเคียงที่เตรียมไว้นะครับ ลงไป ครับ
ยังว่าเราบอกไป
เอาเจียว เอาวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับนัดสับปะรดแม่นี่วะ โอ้นัดรัฐศาสตร์นะครับไม่ใช่นะครับผมจำผิดนะครับนี่ว่านัดสับปะรดนัดรัฐศาสตร์นะครับ นัดรัฐศาสตร์นะครับวันนี้ใช้ไก่จาก
มา
ซุ้มสอกิติรัตน์นะครับ
อย่าว่าไก่ตีอย่า
ใช่แฟนคลับนั่นแหละ
ว่าไก่ตีเลยสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดี
ไอ้ข้าวไวเชียบตีเมียครับถือเมียไปนะครับผม เมนูเนี่ยผมอยากจะบอกว่าบ่เสียบกับสีว่าไปนะครับเฮ็ดตั้งแต่10 โมงเช้าป่านนี้ยังบ่ทันได้กินนะครับตอนนี้
ทอดไก่นรกทอดไก่นรกไก่ของสออีรัตน์นะครับ ไก่จากสออีรัตน์
อันนี้อย่าไปเสือครับโอดินฟาร์มล้วนๆครับเบื้องซุ่มกระหูฮะข้างหลัง โอดินฟาร์มครับซอยกิติรัตน์ผมมีแนวนี้ครับผม ต่อจากนี้เฮ็ดหยังก่อบัน
ทอดครับทอด
เอาลงนี่ให้อันนี้มันเหลืองซะก่อนบ่
ตอนนั้นเอาออกมาแล้วก็เอาตัวนี้ไปทอดให้ทอดให้น้ำมันมันหอมก็พอนะครับ
ระหว่างก้นอันก้นกระทะก็ม้อยซีบเนี่ยอันไหนมันดำกว่ากัน
มาเชฟไม่มีหมอยนะครับ ผัดเกี๊ยวไปเรียบร้อยแล้ว
ข่อยว่าตัวนี้มันเป็นตัวเป็น280แน่นอนเลยเดี๋ยวกระทายลง30,000อ่ะ
เอาละครับนี่ก็อยู่บนสไตล์บ้านๆนะครับนัด สับปะรดแม่นี่วะ นัดรัฐศาสตร์เห็นบอกเอิญปกติเลยนัดรัฐศาสตร์นะครับ
อย่าลืมนะครับฝากติดตามนะครับ
ฝากติดตามผลงาน
ฝากติดตามซิงเกิลที่4นะครับ
ซิงเกิลใหม่
อย่าเบาสวนที่แหละแต่ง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 เอฟเฟกมาแล้วฝากติดตามซิงเกิลที่ 4นะครับ
จักหรือเปล่า จักหรือเปล่า
สังกัดค่ายเพื่อจังเรคคอร์ดนะครับวันนี้เฮ็ดได้จากแนวกินซะก่อนเพราะว่า
รู้แล้ว บ่
ช่วงนี้มันดังครับช่วงนี้ดังไฟไปก่อนบางทีแหละ
ใคร บ่โอ้
อย่าลืมครับเปิดได้แค่กันแล้วกันครับปลายเดือนนี้ได้ฟังแน่นอนครับโอละนอความรัก
เออนั่นละ
เออก็แม่นละ
เดี๋ยวขอตัวเชฟจะเข้าไป คุกคีกับอาหารนะครับ
เอา
เอา
บ่เสียบจักสิวางได้
พอแค่นี้พอนะครับ
ตั้งแต่10 โมงเช้าบ่ทันได้กินอยู่
ทอดหยาบๆนะครับ ไม่ได้ทอดกรอบนะครับ
ที่ว่าเอามาจากซอกิติรัตน์ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ โหม่มลึดชาแนลเนี่ย
ไปจับมาอีกเลย
ไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอนครับเบื้องฟาร์มของหูครับโอดินฟาร์มครับ
ไปจับมาอีกเลย
อันนี้ไก่ตัวละ20,000ครับเฮาเฮ็ดคลิปนี่เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับใส่ไก่ตัวละ20,000นะครับผม
นี่นะครับที่เราหมักไว้เท่าไหร่นะครึ่งปีครึ่งชั่วโมง
ครึ่งปี
เดี๋ยวอันนี้เป็นเนื้อของสานาลีนะฮะเราเรียกเนื้อหมักว่าเนื้อหมักสานาลีนะครับผมใส่ลงไป
เนื้อสวรรค์ไหม
เนื้อหมักสานาลี
หมูบ่ไก่ ไก่
เล็กหน่อย
ขาไก่กินขาไก่มันบอกค่ะ
สานาลีนะทั้งในไปเบิ่งผล
บ่ได้ขามันแลน
ไฟบ่หอดเลย
ต่ำ มันแลนต่ำมีด ข้อขาดตายเลย
อาจารย์ถ่ายรูปเลย
นี่เราไก่
ตัวไหน
ที่
นี่ไก่เพิ่นนี่
เดี๋ยว
แลนไปตำมีดข้อขาดตายเลย เอาโอเคนะครับ เราก็ทอดจนพอ เนื้อสัมผัสที่คิดว่า จะกรอบแล้วนะครับแล้วก็เอาสมุนไพรที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับลงไปคลุกสมุนไพรตัวนี้เราทอดน้ำมันหอมแล้วก็เราเอาขึ้นมาไว้แล้วก็เอาไก่ลงไปคือไก่เรามี texture ที่พร้อมที่จะรับประทานแล้วอีกประมาณ10 นาทีพร้อมที่จะรับประทานแล้วเราค่อยเอาสมุนไพรของเราลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันกรอบไปพร้อมกันนะครับ ไม่ใช่ว่าทอดแล้วแล้วก็เอาไว้โรยนะครับ มันอันนั้นยังไม่ใช่นะครับคือมาทอดรอบสองนะครับทอดรอบสองนะครับนี่ครับตอนนี้ไก่มันเริ่มได้แล้วครับสีสันมันก็เริ่มมาแล้วครับเหลืองอาจจะไม่สีเหลืองเพราะว่าเราไม่ได้ใส่
เหลืองเหลืองไม่ใช่เหลียง
เหลืองเราไม่ได้ใส่แป้งชุบทอดนะครับเราใส่ไก่สมุนไพร
เราใส่กระทะทอด
โอเคใส่ไก่ใส่กระทะโอเคถูกต้องแล้วมันเริ่มจะได้ความหอมแล้วก็หอมไหมมือกล้องหอมไหมมือไฟ
กิน
มีรส เค็มของเกลือ มีรสคือรสชาติก็จะประมาณเผ็ดเค็มแล้วก็เค็มน้อยประมาณ เผ็ดเค็มแล้วก็นัวๆนิดหน่อยนะครับมันจะไม่เหมือนไก่เค็มที่เขาจะถนอมอาหารแต่ของเรามันกินสดกว่านะครับสดกว่าเรามีสมุนไพรมากกว่านะครับอย่างเช่นนี่เราก็กินได้นะครับถ้ามันแห้งมันก็จะกรอบ เป็นสมุนไพรนะครับอร่อยกินง่าย
ทำไมต้องทอดไฟอ่อนๆครับ
เพื่อให้เนื้อไก่มันสุกแล้วก็มันกรอบไปพร้อมๆกันนะครับถ้าเราใช้ไฟแรงมันอาจจะไหม้ก่อนสุกเนื้อไก่เราก็จะ แล้วถ้าเนื้อไก่ที่สำคัญที่สุดคือสมุนไพรเรามันจะไหม้ก่อน แล้วทอดไปแบบนี้สมุนไพรเราก็ยังอยู่นะกรอบนุ่มๆนะครับ กินได้สบายๆนะครับ เสร็จสิ้น
เป็นอันเสร็จสิ้นฮะ
นะครับ อย่าไปซีเรียสกับการทำอาหารนะครับ เค็มนำข้าวตาม ประหยัด <laughs> กรองน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ กรอบแล้วเรียบร้อยนะครับ จานนะครับ ทุกอย่างนี่จะเกรียม แต่ไม่ไหม้นะครับ ไม่ไหม้ ไม่ไหม้คือไม่ไหม้ นะครับ เรียบร้อยครับ ไก่ ทอดสมุนไพร นรก เผ็ด เผ็ดร้อนเค็ม ตามแบบฉบับ เอาให้ผู้ช่วยเชฟชิมครับ รสชาติเป็นไงครับ เด็กหน่อยอย่าไปกินไตวันนี้เอาไว้เอาไว้ โอ้ย เด็กเขาไม่กินไตนะครับแซ่บ เป็นไงครับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะครับ คลิปนี้ไก่ทอดสมุนไพรนรกนะครับ เผ็ดร้อน ทำตามได้นะครับทำง่ายๆ ไก่บ้านทอดสมุนไพร
ทำตามได้ถ้าทำเป็นใช่ไหม
ไม่มีอะไรเยอะแยะง่ายๆนะครับแต่อร่อยง่าย กินกับแก้ม เหล้าแก้มเบียร์ก็ดีนะครับหรือว่าเราไม่แนะนำให้กินเหล้ากินเบียร์นะครับ
พ่อแล้วครับ
โอ้ไทยเพื่อนเนี่ยไทยเพื่อนเนี่ย โอ้ของสด โอ้ครับของสดอยู่ด้านนู้นนะครับ ของเค็มอยู่ด้านนี้เอา สั่งมานี่ครับ ก็ลาไปด้วยคลิปนี้นะครับไก่ทอดสมุนไพรนรกนะครับทำตามได้นะครับง่ายๆกินที่บ้านนะครับโอเคสวัสดีครับ